ไหน
เราเชื่อพลังมันหน่อยไม่ไหว เราจะไม่ไหวอ่ะ
เขียนให้มันตรงๆหน่อย
ไปไปไป
ตอประตักเหรอ
ไป
สอฐาน
สถานไปแล
โอ้
ว
สอฐานเสร็จแล้วไหนคุณพ่อดูดิ เอาเขียนตอประตักให้มันเสร็จ หนูจะ
หันข้างเราไปให้หน่อย
โอ้หันพัดลมพัดลมปิวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหันพัดลมก่อน โอ้ เขียน เขียนทอฐาน โอ้เขียนทอฐานได้สวยมาก เก่งมาก หันพัดลมปิวเหรอ เอา เขียนเขียน คัดคัด เอาเขียน เขียนทอฐาน ตัวเขียนตอประตัก เอาบอมัวออก อืม เอาเขียนเขียนตัวนี้
ไม่เอามาเล่นผม
เออไม่เล่นไม่เล่น
เลย
พ่อก็จับให้ไงมันจะเข้า
เธอไป เริ่มห้ามสุด
มันเขียนยากเหรอ
สัก
ตัวนี้มันเขียนยากเหรอ
สัก สัก หลักสักสักสัก ตาลัก
ไหนพ่อ
สักลาย
จากลายไหนเขียนมาถึงตัวไหนแล้วโอ
สักลาย
้ อันนี้เบบี โอ้ โอ้ใคร
มา
ซอโซ่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เขียนเขียนซอโซ่ก่อน
ไม่
เอาอ๋อจะเขียน โอ้ ชอกระเชอ เขียนตอน ตอนประตักให้เสร็จเหรอ เอาเขียนเขียน เขียนดีๆนะอุ้ย
ฉีดยา
เอาทำไมมันหลุดล่ะ
ฉีดยา อ้าว นี่หายไปไหน
เอาเขียน
พ่อ
พ่อก็ไม่รู้เลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ้าว
อ๋อมา
นี่
โอ้โหอยู่นี่ซ่อม
ซ่อนอยู่นี่
มันหลุดเหรอ โอเคได้ยัง
เอาไม่ได้มีแค่สุดๆ
มานี่พ่อทำให้ <laughs> เอามานี่มานี่มันแตกมานี่เดี๋ยวให้แม่ซื้อให้ใหม่อันนี้มาดูดิ
สีฟ้าเลย
สีฟ้าดิ
ถ้ามันยอมสีฟ้าแล้ว
เอาได้แล้ว เขียนไม่หลุดแล้ว
ถ้ามันยอมเป็นสีฟ้า
อืม
ถ้ามันยอมเป็นสีฟ้าตัวนี้เหรอ
อืมเขียนเขียน
พ่อมันเกิด
อย่าไปหมุนอย่าไปหมุนมันเข้าล็อกแล้ว
พ่อสวยอ่ะ
เขียนพัดลมจะไปหมุนไม่เขียนเลยแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไม่ต้องดัน
ดันอะไรคะ
อะไรคะ
โอ๊ยจักเป็นหยัง
มันไม่เป็นไรหรอกเขียน
เอาก็เป็นหยังไม่โอ๊ย
ไหนมันไม่ออกแล้วนะโอ้มันบ่ออกกันเหมือนมึกบ่นี่นี่เด้นี่เด้ออกแล้วอ่ะ
โอเค
อืม
ต่อต่อต่อ
ออกแล้วเขียนนี่
โอ๊ยหายเดี๋ยวก็หายบินลาบินบินลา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 ใต้พี่ชายอ้องเดือนเดือนนา
เขียนตัวอื่น
เตย
อีกตัวนี้
เตยไปตายนเตยทำเบเตยซุ้มมาไปเคยจะเป็นยงยงฮะฮะไม่โดอาฮาสุกงแล้วไปนอนไปทำไปเตยซุ้มมาไปเคยโตยงเคยจะยงฮ่า
อืม
ฮ่าเลยถึงเรื่องเดียว
เขียนเขียนให้มันตรงเส้นด้วยดินี่นะเอาเอาเขียนอ่ะนี่อ่ะ
เธอ ในความ
นั่นพังอีกเออเดี๋ยวไปซื้อใหม่อันนี้มันพังแล้ว
ไม่
ฮะ มันพังแล้ว
ไม่ พัง
เอา
ไม่
ไม่พังก็เขียน
หยุด ชะมัด
เขียนเร็วๆ ตั้งใจหน่อย อืมเขียนจะเขียนตัวอย่างตัวปตอปตักหรือตัวอย่าง ทั้งอ้วนทั้งผอมทั้งใหญ่ทั้ง
ทุ่งเล็ก
โอ้ เขียนทอฐานยังเขียนงามเลย
อืมตบตัด
เออเขียนตอประตักให้มันเสร็จ จะได้เอาไปส่งคุณครู มันเขียนยากเนาะ นี่มันเขียนยากเหรอ
ที่ได้เขียนยาก
<laughs> ไม่ได้เขียน
สอนสอนสอน
เออเดี๋ยวก็สอนอยู่นี่ไง ยังไม่มีวงกลมเลยนะ พ่อก็สอนอยู่นี่ไง เก่งมาก ตัวนี้ตัวนี้ทำไมเอาสีนี่เขียนเขียนเขียนดิ เขียนมันจะได้ครบเร็วๆตัวนี้เร็ว
ไม่ ไม่หนูเอาสีส้มไปแล้ว
เอาสีส้มไปแล้วต้องเขียนให้มันครบนะเอาเอาเขียนให้มันครบนี่ เออเออเขียนมันครบเขียนให้มันครบ เขียนมันครบทุกตัว
ฉันอยากไปโลด
อ่ะ
ฉันอยากไปโลด
เออเขียน ไหน ไหนไหนไหนดูก่อน อ่ะผ่าน
อันนี้ที่รูปภาพ
เออเออผ่านผ่าน มัน มันอยากตัวนี้หลายอืมอยากตัวนี้หลายมัน เด็กหน่อยเลยงง แต่ว่าก็ พอเฮ็ดได้พี่น้อง อืมผลงานก็พอเฮ็ดได้อยู่โอ้โหตัวนี้สวยมากเลย สวยมากเลย ผอมๆอย่างนี้แต่สวยเอ้ยเอ้ยอย่าไปทำดิ ทำตัวใหม่
พ่อก็หนูเขียนเลขอยู่
เออเออเขียนเลขอยู่ เขียนให้ได้แบบตัวเมื่อกี้น่ะมันจะได้ ไม่อ้วน
อ้วนเอียง
ตัวหนังสือน่ะจะตอประตักจะได้ไม่อ้วนให้มันตัวพอดีพอดี เออ อุ้ยสวย
เข้ม เข้มค่ะ
เข้มห่างอย่างเร็ว นี่เอาตัวนี้ เข้มห่างอย่างเร็ว มันเหลืออีกสามตัวนึง เหลืออีกสามตัวนึงเร็ว วันนี้สิพาไปหาหมอ เหลือจักตัว โอ้เหลือสตัวเดียวเร็วๆเร็วๆอู้ยเก่งเลยวะ พอเลย เขียนอีกอยู่วะ เมื่อคืนเขียนทอฐาน ตื่นยามมื้อเช้ามา ต่อประตักเดี๋ยวจักตัวดอกพี่น้องเพิ่นเลยมาเขียนอีกเอ้าเขียนนี่เหลือตัวนึง จะว่าถนัดข้างซ้ายนะ บ่เป็นหยัง ได้แล้วบ่ เว้าวนี่นี่ตัวนี้คือบ่เขียนเขียนเลย มันเป็นหยัง
บ่ บ่
โอ้บ่เขียนบ่เขียน ปาดคืองามเถอะวะงามบ่พี่น้องให้ป้าป้าน้าๆมึงก่อนปื๊ด
อันนี้เป็นรูป
โอเค
อันนี้เป็นรูปของผมนะคะ
ครับ
ถ้าลองถ่ายคลิปก็
เออเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้หนูจะเขียนตัวไหนอีก
ไม่พอแล้ว
พอแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ
ค่ะอันนี้ใช่ฝาปิดไหม
เออฟ้าปิดก็ปิดโอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ
ฮ่าลองถ่ายอันนี้ก่อน
อ๋อเหรอ ตอปะตักทุนฐานถอฐานเท่ามันรองนอบุตโธหน้าคราวทอพุทธเท่าเดินย่อง ว้าเขียนสวยทุกตัวเลยเสร็จหมดแล้วเหรอ อุ้ยเหลือนอเนน นอเนนต้องนิมนต์ดอเด็กต้องดื้อ ใช่ไหม พ่อท่องไม่เป็นเอาท่องกอไก่ให้พ่อฟังก่อน
ไก่ไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราให้
คอควาย
ให้เข้านาเอาคนขึงขังคอละครังข้างขางอยิง
งองูใจกล้า
ยอยิงสายผ้า
งองูใจกล้า
ให้งูใจกล้า เจ้าจานใช้ดีพอสิ่งตีกันสฟ้า วิ่งหนีสฟงล่างสีโซกาโซคู่กัน เจ้ายิงโสภาเจ้า ตาสวมพันจอ หมุนหารทหารเข้ามาลอง พอมันโทหน้าเขาพอพุทธ มีย่องนอเดงไม่มอง ตัวเด็กต้นมนตัวเต่าหลังทุง ตัวเต่าหลังตุงพอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทนถึงโย ทอหนูกว่าไข่ต้องให้ไม้หักถึง ปอปลากากง ผอพึ่งทำรังพอฝาทนทาน พอพาวางตั้งพอภาษาจัง ฟอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวอแหวนลงยาสอศาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดเงาสอเสือลาคะนอง ห้าหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระพยองออ่างเมืองรองฮาคู่ตาโต
<laughs> เก่งมากลูก ตบมือค่ะ ไป let's go ไปอาบน้ำ บอกป้าป้านะนะ bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไม่ ไม่
บาย
Good morning.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
Good morning.
Good morning ถูกต้องค่ะ สวัสดีตอนเช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปากกาไปเขียนตัวเอง บาย